คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดอ่างทองลงพื้นที่ไปสอดส่องโครงการตามแผนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ที่วิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองตำบลบางแก้วอำเภอเมืองอ่างทองจังหวัดอ่างทองครับคณะกรรมการคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดอ่างทองนำโดยนายปรีชาจรเนนกรรมการผู้แทนภาคประชาสังคมพร้อมคณะนะฮะมีผู้เกี่ยวข้องหลายท่านครับกรรมการผู้แทนสมาชิกสภาท้องถิ่นกรรมการผู้แทนภาคธุรกิจเอกชนมีผู้แทนโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดอ่างทองผู้แทนประชาสัมพันธ์จังหวัดอ่างทองที่ปรึกษากทจ อ่างทองด้านสังคมนะฮะแล้วก็ผู้ช่วยเลขานุการกทจอ่างทองครับร่วมกันลงพื้นที่ไปสอดส่องการดำเนินโครงการของจังหวัดอ่างทองตามแผนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้เกิดความโปร่งใสคุ้มค่าเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนในโครงการก่อสร้างอาคารหอพักนักศึกษาวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองครับโดยมีรองศาสตราจารย์สมภพเขียวมณีผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองได้รายงานการดำเนินโครงการก่อสร้างอาคารหอพักครับจากนั้นคณะก็ลงพื้นที่ไปสอดส่องโครงการซ่อมสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กความกว้าง สามเมตรห้าสิบเซนติเมตรความยาว ห้าร้อยหกสิบ เมตรความหนา อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า เมตรนะครับอยู่ที่หมู่ที่ ห้า ตำบลบางระกำอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองซึ่งโครงการดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วนะครับเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับความสะดวกในการใช้ถนนมีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางระกำให้การต้อนรับด้วยท่านี้คณะกรรมการก็ไปรับฟังสรุปผลการดำเนินการและลงพื้นที่ไปตรวจติดตามความคืบหน้าของทุกโครงการครับพร้อมไปให้ข้อคิดเห็นข้อสังเกตข้อเสนอแนะในประเด็นต่างๆเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำไปปรับปรุงแก้ไขใช้เป็นแนวทางในการดำเนินโครงการอื่นๆถือว่าเป็นกลไกในการสอดส่องการดำเนินงานตามแผนงานโครงการของหน่วยงานรัฐและเจ้าหน้าที่ของรัฐให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินอันจะทำให้การบริหารงานเป็นไปด้วยความโปร่งใสเป็นธรรมก่อให้เกิดประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนครับ